หายสบายจะกินพรอะแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะมากินข้าวต้มกันอันนี้น้ำซีวิ้งกับพริกไทยเนาะใส่ข้าวหอมหอมแล้วกักระเทียมเกี่ยวจัดไปเ,ปเต็มๆเลยเนาะแล้วก็มีต้นหอมเมียนข้าวขิงขิงเบ่าพี่มากินกันเลยอันฮอนต้มใส่อันปลาเนาะเนือ้อปลานเน้นๆเลยเาขาวๆเป็นลำไส้แซ่บๆยันฮอนยอน อ,อ,อ,อืมเขาเขามีนอ้องแซบแซบมากินน้ำกัน้ข้าวต้มปลาปลาเนเน้นแมงวัดกระล่นดา แทบแบอืมแบบอืมงวันตั้งหมาจะใส่นางไร้ลร

เดี๋ยวโดนกินข้าวต,ต้มแล้วนึ่งแซ่บพี่นอ้อง Cái hình này là cái cà chèm kèo này là rất Một con chai lái với nông nước nữa